สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันสุดท้ายของเดือนมกราคมแล้วนะครับ แต่ก็น่าจะเป็นการส่งท้ายที่ค่อนข้างสนุกสำหรับนักเทรดทุกคนนะครับ เพราะวันนี้เนี่ยจะมีการประกาศข้อมูลสำคัญมากมายนะฮะ โดยเฉพาะทางฝั่งสหรัฐนั่นเองนะ แต่ก่อนอื่นผมพาไปดูเมื่อวานนี้ก่อนนะครับ ทำไมราคาทองถึงปรับตัววิ่งลงมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ หลักๆแล้วเนี่ยทางฝั่งสหรัฐเนี่ยเมื่อวานนี้มีการประกาศตัวเลขรายงานความเชื่อมั่นผู้บริโภคจาก ซี บี นะครับ ปรากฏว่าตัวเลขเนี่ยมันออกมาแย่กว่าคาดการณ์ก็จริงนะครับ แต่ว่าดีขึ้นกว่าครั้งก่อนนะ ส่วนตำแหน่งว่างงานเปิดใหม่นะครับ ก็ออกมาดีขึ้นกว่าทั้งครั้งก่อน แล้วก็คาดการณ์เลย ก็เลยส่งผลให้เมื่อวานนี้สกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยปรับตัวแข็งค่าขึ้นในระยะสั้นๆนะครับ และเมื่อ ยู เอส ดอลลาร์มันปรับตัวแข็งค่าขึ้นเนี่ย สิ่งที่ตามมานะครับ ก็คือการเทขายของราคาทองคำนั่นเอง เมื่อวานนี้ที่ปรับตัวร่วงลงมานะ ส่วนประเทศอื่นๆนะครับ ทางฝั่งยุโรปเนี่ยก็ภาพรวม จี ดี พี ถือว่าออกมาในทิศทางเชิงบวกนะครับ ถือว่าดีขึ้นนะ ทั้งตัวเยอรมนีเองเลยนะครับ แล้วก็ ตัวสหภาพยุโรปนะครับ ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ ส่วนในวันนี้ อ่า ในวันนี้นะครับ จะมีการประกาศข้อมูล ซี พี ไอ ของทางเยอรมนีนะครับ ก็ปรากฏว่า คาดการณ์เอาไว้นะครับว่า ซี พี ไอ เนี่ยนะครับ แบบปีต่อปีนะครับ อาจจะปรับตัวลงลงเหลือเพียง สามจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้เนี่ยมีโอกาสจะส่งผลให้สกุลเงินยูโรเนี่ยอ่อนค่าลงเล็กน้อยนะครับ ระยะสั้นๆ ไม่ได้อาจจะไม่ได้ส่งผลอะไรมากมายนักนะครับ แต่ว่าสิ่งที่น่าจะส่งผลกับตลาดในวันนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นตัวเลข อ่า เอ ดี พี Not Farm หรือว่าการเปลี่ยนแปลง การจ้างงานนอกภาคการเกษตรจาก เอ ดี พี นั่นเองนะครับ วันนี้นี่คาดการณ์เอาไว้จะออกมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เค นะครับ จาก ตัวเลขครั้งก่อนที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เค นะครับ ก็สามารถตีความได้ง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าวันนี้เนี่ยตัวเลขออกมาดีขึ้นนะครับ มีโอกาสที่ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยจะปรับตัวแข็งค่าขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าตัวเลขออกมาแย่ลงนะครับ มีโอกาสที่สกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยจะปรับตัวอ่อนค่าลงในระยะสั้นๆนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกตัวนึงจะเป็นสินค้าคงคลังน้ำมันดิบนะครับ ก็คาดการณ์ว่าตัวน้ำมันดิบเองจะ ติดลบน้อยลงนะครับ คือมีในสต็อกมากขึ้นนั่นเอง ตรงนี้จะส่งผลให้ราคาน้ำมันเนี่ยปรับตัวลงลงได้นะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวสารสำคัญนะ ซึ่งวันนี้เราอย่าหลงเวลานะครับ สองทุ่มสิบห้านะ ไม่ใช่ สองทุ่มครึ่งนะครับ สำหรับ เอ ดี พี Non Farm นะครับ ย้ำว่า เอ ดี พี Non Farm เนี่ยจะลงท้ายด้วยเลข สิบห้า นาทีนั่นเองนะครับ ส่วนในทางเทคนิคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสกุลเงิน ยู เอส ดอลลาร์กันก่อนนะครับ เมื่อวานนี้ก็ยังคงวิ่งในกรอบนะครับ มีการปรับตัวแข็งค่าลงระยะ ปรับตัวแข็งค่าขึ้นระยะสั้นๆนะครับ ถ้าเกิดว่าวันนี้สามารถยืนเหนือกรอบตรงนี้ไปได้นะครับ ซึ่งเป็น ไฮ ที่ขึ้นมาทดสอบ สอง ครั้งแล้วในทางเฟรม เอช วัน เนี่ยนะครับ บริเวณ หนึ่งร้อยสามจุดเจ็ดเก้าเจ็ด เนี่ย เป้าต่อไปจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่จุดสอง นะครับ แล้วก็เป้าต่อไปอยู่ที่ หนึ่ หนึ่งร้อยสี่จุดแปด นั่นเอง ถ้าเกิดว่าขึ้นได้เรื่อยๆในวันนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราวัดเป้าในเรื่องของการทำ pattern invert head and shoulder เนี่ยนะครับเรามาดูกัน ตอนนี้ราคายังไม่จบนะ ถ้าจบจริงๆเนี่ย น่าจะมีโอกาสทะลุนะครับ ทะลุตัว high เดิมที่บริเวณ หนึ่งร้อยสี่ ไปที่ หนึ่งร้อยสี่จุดสองสามสาม เนี่ยไปที่ หนึ่งร้อยสี่จุดแปดศูนย์สอง ได้นั่นเองสำหรับสกุลเงินดอลลาร์นะครับถ้าเกิดว่าแข็งค่าขึ้นจริงๆวันนี้ราคาทองคำมีโอกาสปรับตัวลงลงอีกนะครับนะหลังจากที่เมื่อวานนี้ขึ้นไปทำ new high ประมาณ สองพันสี่สิบแปดจุดสาม นะครับ แล้วก็มีการเทลงนะสำหรับใน time frame เล็กๆนะครับ เราวิเคราะห์เพื่อที่จะหาจังหวะเข้าในการเทรดนะครับ ผมให้แนวสำคัญเอาไว้เนี่ยวันนี้แนวต้านนะครับ ถ้าเกิดว่าอยาก sell แบบปลอดภัยปลอดภัยเลยนะครับ ก็แนะนำว่าบริเวณ สองพันสี่สิบ นะครับ จะเป็นราคาที่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับสำหรับแนวต้าน สองพันสี่สิบ นะ ส่วนถ้าเกิดว่าอีกกรณีหนึ่งคือราคาสามารถหลุด สองพันสามสิบเอ็ด นะครับ ลงไปได้เนี่ยมีโอกาสที่จะลงมาทดสอบแนวต้านแนวรับถัดไปที่ สองพันยี่สิบเจ็ดจุดแปด และ สองพันสิบแปดจุดเก้าแปด นั่นเองนะสำหรับราคาทองคำนะ ถ้าเกิดว่าหลุดลงไปได้เลยนะครับ ไม่มีการกลับขึ้นไป test แล้วเนี่ยแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า <coughs> มีโอกาสที่จะกลับขึ้นไป test นะครับ เพราะว่าตรงนี้ถือว่าเป็นโซนสำคัญสำหรับการใช้ Fibonacci Retracement นะครับ จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์พอดีนะครับ ช่วงราคาประมาณ สองพันสี่สิบ สี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูจังหวะอีกทีแนะนำว่าถ้าเกิดว่าอยากเทรดแล้วถือยาวๆ เก็บยาวๆนะครับ อาจจะรอเทรดทีเดียวช่วงตลาดสหรัฐเลยในช่วงค่ำวันนี้เลยนั่นเองนะครับ ส่วนราคาน้ำมันนะครับ ก็อย่างที่บอกไปแล้วหลุดกรอบ triangle หรือว่าสามเหลี่ยมเนี่ย จริงๆ <coughs> ราคายังไม่ถึงเป้านะครับ ถ้าเกิดว่าถึงเป้าจริงๆ เดี๋ยวมีโอกาสขึ้นไปทดสอบ เจ็ดสิบเก้าจุดแปดห้าแปด ได้สำหรับ ดับเบิลยู ที ไอ นั่นเองครับผม โอเคครับ ยังไงวันนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคน Money Management เพื่อที่จะลุยกับข่าว เอ ดี พี Non-Farm วันนี้ให้สำเร็จทุกคน ขอบคุณครับ